หากมีอาการปวด บวม แดง บริเวณข้อแบบเฉียบพลัน ระวัง เพราะนี่เป็นสัญญาณเตือนของโรคเกาต์ ปัจจุบันโรคเกาต์พบได้บ่อยมากขึ้นในประเทศไทย ส่วนใหญ่มักจะพบในเพศชายที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไป และเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงถึง สิบ เท่า เป็นโรคที่พบบ่อยที่สุดในบรรดาโรคข้ออักเสบทั้งหมด ซึ่งเกิดได้จากการที่ส่วนนั้นของร่างกายมีการสะสมผลึกกรดยูริกภายในเลือดสูงกว่าปกติ และมักกำเริบเมื่อกรดยูริกภายในเลือดมีการเปลี่ยนแปลงทันที โดยที่มีระดับสูงขึ้น หรือลดลงอย่างฉับพลัน ซึ่งเกิดได้จากหลายปัจจัย หลังจากดื่มไวน์ โดยเฉพาะไวน์แดง ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หลังจากออกกำลังกาย ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก ผู้ป่วยที่มีอาการของโรคเกาต์สามารถดูแลได้ด้วยตนเอง โดยการออกกำลังกาย รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หลีกเลี่ยงอาหารที่มีพิวรีนสูง เช่น ไก่ เป็ด เครื่องในสัตว์ จำกัดปริมาณเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หากมีอาการปวดก็ควรที่จะประคบเย็น หรือการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสรรพคุณช่วยลดอาการปวดเรื้อรัง ซีเค๊าท์ พญาหงส์ไทย เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสรรพคุณในการช่วยรักษาอาการปวดเรื้อรัง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอก รองช้ำ น้ำในข้อเข่าน้อย และช่วยรักษาอาการปวดบวมจากโรคเกาต์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้ดีขึ้น หนึ่งแคปซูลมีสารสกัดจากธรรมชาติหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นพุทราจีน เก๋ากี้ ตะไคร้ ใบเตย ดอกกระเจี๊ยบแดง และยังมีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกอีกด้วยนะครับ เพียงรับประทานวันละสองแคปซูลเป็นประจำทุกวัน ควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ เท่านี้ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการของโรคเกาต์ให้ดีขึ้นได้ครับ